เฮ้ย เฮ้ย ตราจักรพรรดิล่ะ
เอาไปจำนำแล้ว
เอ๊ะ นี่มันตราจักรพรรดิผสมหยินหยางสามารถสั่งการสามเหล่าทัพได้เอาไปจำนำได้ยังไง
อยากได้ตราจักรพรรดิถามข้าตรงๆก็ได้ ทำไมเจ้าต้องหลอกคนอื่นด้วย
หากข้าขอเจ้าเจ้าจะให้เหรอ
ไม่ให้ เพราะข้าไม่โง่ ข้ารู้ว่าตราจักรพรรดิคืออะไร ข้ารู้ว่ามีแต่แกล้งโง่ นำมันไปจำนำถึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด เพราะในอดีตมีคนคนหนึ่ง เคยใช้ตราจักรพรรดิอย่างเชิงข้า
นอกจากฮ่องเต้ ยังมีผู้ใดกล้าใช้ตราจักรพรรดิอย่างเชิงเจ้าอีก
คนหนึ่งที่เห็นได้ชัดว่าอยู่ใกล้เพียงตรงหน้า กลับรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้พบ
อยู่ใกล้เพียงตรงหน้า
ข้ากับเขา นับตั้งแต่ที่พิภพสวรรค์ ก็คลุกคลีกันมาหลายห้วงมิติ ทุกครั้งต้องเริ่มใหม่ มนุษย์มีชีวิตบนโลก เดิมทีไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ก็ประสบครั้งเดียว มีแต่เขากับข้า รักกันครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็ถูกบีบให้ทุกข์เจ็บปวดอยู่เรื่อย
พิภพสวรรค์ หลายห้วงมิติ องค์หญิงจะกุเรื่องเท็จ ก็น่าจะเลือกกุเรื่องที่สมจริงหน่อย
ข้าไม่ใช่องค์หญิง แล้วก็ไม่ใช่ชีวิฐานเอ๋อ นับตั้งแต่ตอนที่คัดเลือกโฉมงามก็ไม่ใช่แล้ว
จะไม่ใช่ชีทานเอ๋อ แล้วเจ้าคือใคร ชีทานเอ๋อไปอยู่ที่ใดแล้ว
ดูท่าแล้วครั้งนี้ ข้าคงไม่มีโอกาสพบนางแล้วจริงๆ เจ้าจำไว้เพียงว่าข้าคือชีเสี่ยวฐาน ที่มาจากตรงเย่อีกแห่งหนึ่งก็พอ พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อ คิดซะว่าข้าพูดเพ้อเจ้อกันแล้วกัน แค่คนที่ข้ารัก รูปร่างหน้าตาเหมือนกับเจ้า ชื่อเหมือนกัน เขาอยู่ภายในร่างของเจ้า ข้ารั้นจะแต่งงานกับเจ้า ไม่ใช่เพื่อเจ้า แต่เพราะจะได้อยู่ดูแลข้างกายเขาตลอดไป
ดูจากท่าทีแต่ละอย่างของนางที่เห็น หากจะบอกว่านิสัยเปลี่ยนไปคนละเรื่องเหมือนกลับเปลี่ยนเป็นอีกคนเลยมากกว่า แต่ว่ามีข้าอยู่อีกคนในร่างนี้จริงเหรอ คนที่นาง รักด้วยใจจริง ดังนั้นก่อนหน้านี้ข้า จู่ๆก็ไม่รู้ตัวว่ากำลังทำอะไรการกระทำใกล้ชิดกับเจ้า ล้วนเป็นเขาทั้งสิ้นใช่ไหม ทุกอย่างที่เจ้าทำ ล้วนเพื่อเขาทั้งหมด
น่าประหลาดใจนักเหรอ เจ้าใส่ใจด้วยเหรอ เขาไม่เคยทำให้ข้ารู้สึกว่า นี่เป็นเพียงแค่ความฝันที่ข้าต้องคอยพะวะพะวง เขายังทำให้รู้ว่าข้าสำคัญที่สุดสำหรับเขา เจ้าล่ะ ช่างเถอะ เขาไม่สนหรอก
หากเจ้าไม่ใส่ใจ แล้วขัดขวางข้าทำไม
ข้าไม่สนเจ้า แต่ข้าใส่ใจเขา เจ้าจะขโมยตราจักรพรรดิหรือไม่ สกุลม่อจะก่อกบฏหรือเปล่า ข้าคร้านจะสนใจเจ้า ข้าสามารถปล่อยให้เจ้า แต่งงานเข้าวังหลังอย่างมีความสุข แต่เขายังอยู่ บางครั้ง ข้าก็สับสน จิตใต้สำนึกมองเจ้าเป็นเขา ข้าผิดเอง ต่อไปข้าจะจำให้แม่น ว่าเจ้าไม่ใช่เขา เรากระทั่งเจ้ากับเขาแยกกันได้ ต่อให้เจ้าก่อเรื่องวุ่นวายถึงสวรรค์ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับข้า แต่ตอนนี้ หากเจ้าทำเรื่องอะไรที่ทำให้เขาเสี่ยงอันตรายแม้แต่น้อย ข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าทำตามใจเช่นในอดีตอีกแล้ว
ช้าก่อน หากเมื่อกี้ ที่เจ้าพูดเป็นความจริง ทำไมเจ้าจึงเผยความลับนี้กับข้า หรือว่า จะไม่กลัวข้าเปิดโปงเจ้าเหรอ
ในสายตาของเจ้า พวกเราหลอกใช้กันและกันไม่ใช่หรือไง ต่างฝ่ายต่างกุมความลับอีกคนไว้ เช่นนี้ไม่ดีเหรอ
ข้าเป็นเพียงคนที่เฝ้าดูอย่างเฉยเมย เจ้าคือผู้ที่แสดงคล้อยตาม เป็นเช่นนี้จริงเหรอ
一夜清欢谁在旁？
นี่มันกลางวันแสกๆถ้าได้เมาหยำเป แล้วตื่นมาพบว่าทุกอย่างนี้เป็นเพียงความฝันก็คงดี เหยียนเฉิน
ฐานเอ๋อ สุรากานั้นหมดแล้วข้าจึงกลับไปห้องหยิบมาอีกกา
คิดดูแล้วฉันยังไม่เคยคุยเล่นกับเขาเลย พอคิดถึงสภาพที่ฉันกำลังเผชิญก็คล้ายกับเขาอยู่ จะมาพอดี วันนี้ที่ริมทะเลสาบยังสนุกกันไม่เต็มที่เลยไม่สู้พวกเราออกไปปิกนิกกันเถอะ
ปิกนิกเหรอ
เจ้าว่า หากมีวันหนึ่งคนที่เจ้ารักเปลี่ยนไป เขากลายเป็นคน ที่เห็นได้ชัดว่าเป็นเขาแต่ไม่ใช่เขา แต่เจ้ากลับไม่มีทางรับมือ เอ้ย ควรทำเช่นไรดี
ฐานเอ๋อก็คือฐานเอ๋อหากท่านเปลี่ยนไปข้าอับจนหนทาง ก็ยังจะรักท่านตามสัญชาตญาณไม่มีวิธีอื่นใดทุกคนล้วนบอกว่าท่านเปลี่ยนไปหลังจากตกน้ำเหมือนกับเป็นโรคประสาทแต่ว่า ข้ากลับไม่เคยลืมเลือน ความรู้สึกระหว่างท่านกับข้า
ทุกคนล้วนพูดกันว่าเจ้าเป็นโรคประสาทแต่มาดูตอนนี้ทศฐานเอ๋อไม่เคยลืมความรู้สึกระหว่างเจ้ากับข้า
เฮ้ย
ฮะ
เออ
เฮ้ย ทำไมข้าถึงได้ อ๋อ
น้องแปด เจ้า
ข้า
นี่คือ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันของครอบครัวเป็นความรู้สึกที่เพียบพร้อมสมบูรณ์ เยี่ยมจริงๆ
ฮะ
ฮะ อ๋อ
<laughs>